ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันมีชีวิตที่แสนวิเศษ ฉันมีความเชื่อมั่นในตนเอง ฉันฝึกตัวฉันและจิตใจของฉันให้มีความเชื่อมั่นในหลายสาขาวิชาที่ฉันสนใจ ฉันมีความแน่ใจและแน่นอนในสิ่งที่ฉันรักจริงๆ ฉันมีความเชื่อมั่น ฉันมีความเชื่อใจ ฉันมีความแน่ใจในสิ่งที่ฉันรัก และฉันมองเห็นประโยชน์ต่อทั้งตัวฉันเองและคนอื่นๆ นี่คือชะตาที่ฉันกำหนด ฉันยืนยันอย่างมั่นใจ ฉันทำได้ ฉันคือผู้มั่งคั่งร่ำรวย ฉันเจริญทางโลก ฉันเจริญทางธรรมอย่างก้าวกระโดดและสมดุล